สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Healthy Tip รายการที่จะพาทุกๆท่านไปล้วงทุกความลับในการมีสุขภาพที่ดีครับ คุณผู้ชมครับในช่วงเคล็ดลับสุขภาพในช่วงแรกนี้นะครับ เรามีวิธีการมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับการเลิกบุหรี่อย่างไร ให้ประสบความสำเร็จนั่นเองครับ ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
เลิกบุหรี่ให้สำเร็จควรทำอย่างไร คนที่สูบบุหรี่อย่างต่อเนื่องมีโอกาสที่จะเกิดโรครุมเร้ามากกว่าคนที่ไม่ได้สูบบุหรี่ เช่น ความเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งปอด โรคต้อกระจก โรคหัวใจและหลอดเลือด พร้อมทั้งยังมีโอกาสทำให้แท้งบุตรสูงอีกด้วย ผู้สูบบุหรี่80%ต้องการเลิกบุหรี่ แต่อาจเป็นเพราะสารนิโคตินที่ยังทำให้คุณเลิกที่จะสูบบุหรี่ไม่ได้สักที หากจะเลิกบุหรี่ให้สำเร็จควรทำดังต่อไปนี้ 1. ปรับพฤติกรรม เนื่องจากคนส่วนใหญ่ที่พยายามเลิกบุหรี่ด้วยการสูบให้น้อยลงนั้น ในที่สุดจะกลับมาสูบมากขึ้นเท่าเดิม หรือสูบมากกว่าเดิม โดยระยะแรกๆที่เลิกสูบมักจะเกิดอาการอยากบุหรี่อยู่บ่อยครั้ง ซึ่งถือเป็นอาการที่ไม่น่าแปลกใจแต่อย่างใด เพราะเป็นการเสพติดมาจากพฤติกรรมการสูบบุหรี่เดิมๆ ดังนั้นหากมีอาการอยากสูบบุหรี่ แนะนำให้หาหมากฝรั่ง ลูกอม หรือดมยาดม เพื่อให้ติดเป็นนิสัยใหม่แทนการสูบบุหรี่ 2. หลีกเลี่ยงสถานที่หรือช่วงระยะเวลาที่เคยสูบบุหรี่อยู่เป็นประจำ เพราะความเคยชินเหล่านั้นอาจเป็นสาเหตุทำให้หวนกลับไปสูบบุหรี่อีกครั้ง ลองหาสถานที่ใหม่ๆ หรือเดินออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆ 3. การดื่มน้ำก็เป็นตัวช่วยที่ดีเช่นกัน คนที่เลิกบุหรี่ควรดื่มน้ำไม่ต่ำกว่าวันละ 10 แก้ว หรือปริมาณ 2 ลิตรต่อวัน เพราะน้ำจะเป็นตัวช่วยขับสารพิษออกจากร่างกาย และจะช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวได้เร็วยิ่งขึ้น 4. อาหารเลิกบุหรี่ อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงของผู้ติดบุหรี่นั้นได้แก่ เครื่องดื่มจำพวกกาแฟ ชา น้ำอัดลม เพราะมีสารนิโคตินเช่นเดียวกับบุหรี่ เหล้าหรือแอลกอฮอล์ทำให้ลิ้นรับรสได้มากขึ้น รวมไปถึงเนื้อสัตว์ที่จะส่งเสริมการรับรสของผู้สูบให้ยิ่งสูบมากขึ้น ส่วนผักผลไม้ที่ช่วยทำให้อดบุหรี่หรือเลิกบุหรี่ได้นั้นมีดังนี้ ผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง เช่น มะนาว ส้ม ฝรั่ง สวรส ก็ช่วยได้มาก เพราะการสูบบุหรี่1มวน ร่างกายจะเสียวิตามินซีไปถึง 60 มิลลิกรัม หรือพอๆกับส้ม1ลูก การดื่มน้ำผลไม้เหล่านี้จึงช่วยเพิ่มวิตามินซีให้กับร่างกายได้ ผักสีเขียวจัด จะมีฤทธิ์สกัดความอยากบุหรี่ แล้วยังมีคลอโรฟิลล์และสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยล้างพิษในร่างกายได้อีกด้วย 5. วิธีเลิกบุหรี่ด้วยมะนาว จากผลวิจัยพบว่าวิตามินซีมีสารที่ช่วยลดความอยากนิโคตินได้ และยังช่วยฟื้นฟูร่างกายที่ทรุดโทรมให้สดชื่นกระปรี้กระเปร่า จึงมีการนำมาใช้เพื่อเป็นตัวช่วยในการเลิกบุหรี่ วิธีการก็คือให้นำมะนาวมาล้างให้สะอาดแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ให้มีเปลือกติดมาด้วย ขนาดเท่าหัวแม่มือหรือพอดีคำ เมื่อรู้สึกอยากบุหรี่เมื่อไหร่ก็ให้กินมะนาวหั่นแทน โดยอมแล้วค่อยๆดูดเอาความเปรี้ยว จากนั้นเคี้ยวเปลือกอย่างช้าๆประมาณ 3-5 นาที แล้วดื่มน้ำตามอีกหนึ่งอึก วิธีนี้นอกจากจะช่วยลดความรู้สึกอยากนิโคตินได้แล้ว เมื่อสูบบุหรี่จะทำให้รสชาติบุหรี่เปลี่ยนเป็นขมจนไม่อยากสูบ ซึ่งการเลิกบุหรี่ด้วยการกินมะนาวนี้ ส่วนใหญ่จะเลิกบุหรี่ได้ใน 2 สัปดาห์ และจะไม่อยากสูบบุหรี่อีก เพราะร่างกายสามารถเอาชนะนิโคตินได้ แต่ในเรื่องของอาการทางใจบางครั้งอาจยังมีความต้องการอยู่บ้าง 6. การออกกำลังกาย ควรออกกำลังกายทุกวันอย่างน้อยวันละ 30 นาที เพราะยิ่งออกกำลังกายมากเท่าไหร่ ปอดก็จะยิ่งแข็งแรง นอกจากนี้การออกกำลังกายยังช่วยให้ร่างกายขับพิษออกมากับเหงื่อได้อีกด้วย 7. การย้ำเตือนตนเอง หากคิดที่จะสูบบุหรี่ขึ้นเมื่อไหร่ ก็ให้ย้ำกับตนเองอยู่เสมอว่าที่เลิกนั้นเพื่ออะไร และทำตามเป้าหมาย การเลิกบุหรี่ของตนเองอย่างที่ตั้งใจไว้ให้ดีที่สุด หากคุณอยากเลิกบุหรี่อย่างแน่นอน หรือไม่สามารถเลิกบุหรี่ได้ด้วยตัวเองตามคำแนะนำที่ให้ไว้ข้างต้น แนะนำให้ติดต่อศูนย์บริการเลิกบุหรี่ทางโทรศัพท์แห่งชาติ โทร 1600 เพื่อให้คำแนะนำและปรึกษาฟรี เพื่อการเลิกบุหรี่แก่ประชาชนทั่วไป เปิดบริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 7:30 น.จนถึง 20 น.วันเสาร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 9 น.ถึง 17 น.
และนี่ก็คือการปรับพฤติกรรมง่ายๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพฤติกรรมการสูบหรือว่าการหาอาหารที่ช่วยดับความอยากบุหรี่นั่นเองครับและในช่วงถัดมานะครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับอีกหนึ่งโรคเกี่ยวกับดวงตาครับนั่นก็คือโรคจอประสาทตาเสื่อมนั่นเองครับซึ่งปัจจัยเสี่ยงหรือว่าพฤติกรรมเสี่ยงและก็อาการของโรคจะเป็นยังไงนั้นมาพูดคุยกับคุณหมอเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รบกวนคุณหมอแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ หมอบุตรดา บุตรดาจิตธรรมนะคะ เป็นจักษุแพทย์ประจำโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตค่ะ
คุณหมอครับโรคจอประสาทตาเสื่อมครับมันคือโรคอะไรยังไงครับคุณหมอ
โรคจอประสาทตาเสื่อมนะคะ ก่อนอื่นก็มารู้ก่อนนะคะว่า มันเกิดใน กลุ่มคนประเภทไหนนะคะก็คือกลุ่มคนที่มีอายุที่มากขึ้นเราเลยเรียกว่าจอประสาทตาเสื่อมนะคะ
ครับ อ๋อพื้นฐานแรกก็คือเรื่องอายุเป็นหลักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะส่วนใหญ่จะเกิดในคนที่อายุมากกว่า50ปีขึ้นไปนะคะ
ครับ
ก็สาเหตุเนี่ยอาจจะเกิดได้จากแสงนะคะแสง UV นะคะโดยเฉพาะเกาะภูเก็ตของเรานะคะเป็นแหล่ง UV ที่มากนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดเส้นเลือดที่งอกผิดปกตินะคะใต้จอประสาทตาของเรานะคะแล้วก็เส้นเลือดนั้นก็จะทำให้เกิดตัวโรคนะคะเช่นการเลือดออกน้ำรั่วหรือไขมันจากเส้นเลือดตรงนั้นรั่วออกมานะคะทำให้คนไข้มีอาการตามัวนะคะ
ครับ
ซึ่งโรคนี้ก็จะสัมพันธ์กับทางพันธุกรรมด้วยนะคะ
ครับนอกจากปัจจัยเสี่ยงทางกายภาพแล้วในด้านของพฤติกรรมครับคุณหมอมีพฤติกรรมเสี่ยงไหมครับที่ทำให้เกิดโรคนี้
ก็พฤติกรรมส่วนใหญ่นะคะก็อาจจะบางคนเนี่ยชอบ activity ในกลางแจ้งโดยที่ไม่ได้ใส่แว่นกันแดดป้องกันนะคะหรือบางคนอาจจะกินอาหารเช่นกลุ่มพวก เบต้าแคโรทีนหรือว่าลูเทอีนซีแอนแซนทีนนะคะซึ่งอยู่ในกลุ่มพวกกลุ่มผลไม้เบอร์รี่ต่างๆเนี่ยน้อยนะคะทำให้มีตัวช่วยในการป้องกันความเสื่อมน้อยลงนะคะ
ครับ
หรือบางคนนะคะก็สูบบุหรี่นะคะซึ่งบุหรี่เนี่ยก็จะเป็นเหตุและปัจจัยความเสี่ยงในการเกิดโรคนี้ด้วยค่ะ
ครับและในด้านของพฤติกรรมในการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นการจ้องจอคอมจ้องโทรศัพท์มือถือนานๆซึ่งมันมีผลวิจัยล่าสุดครับออกมาครับคุณหมอว่าคนไทยเนี่ยใช้ หมายถึงว่าจ้องจอครับครึ่งวันเลยทีเดียวครับอันนี้มีความเสี่ยงด้วยไหมครับ
เกี่ยวกับโรคของจอประสาทตาเสื่อมนะคะยังไม่ได้มีวินิจฉัยว่าการใช้แท็บเล็ตมือถือนานๆนะคะมีผลนะคะแต่สิ่งที่เขาก็กลัวกันอยู่ก็คือพวก blue light blue light ก็คือแสงสีฟ้านะคะ
ครับ
ซึ่งบางทีก็อาจจะเกิดจากหน้าจอคอมพิวเตอร์จากแสงอาทิตย์หรือว่าแสงสว่างนะคะบางคนก็บอกว่ามันสัมพันธ์กันกับโรคนี้ได้เหมือนกันค่ะ
ครับแล้วในส่วนของด้านของการรักษาจอประสาทตาเสื่อมครับคุณหมอจะมีวิธีการตรวจวินิจฉัยยังไงบ้างครับ
ก็วินิจฉัยนะคะก็ คนไข้ก็มาด้วยอาการตามัวก่อนนะคะเราก็จะมาวัดสายตาก่อนนะคะซึ่งตามัวของคนไข้ในโรคนี้จะพิเศษกว่าคนอื่นนะคะเขาจะมีตามัวตรงกลางนะคะหรือว่า
ครับ
central vision หายไปนะคะโดยภาพข้างๆก็ยังอาจจะสวยงามเหมือนเดิมได้นะคะแต่โดยรวมแล้วคนไข้เนี่ยอยู่ตรงกลางเนี่ยอาจจะเบลอๆหรือมีภาพบิดเบี้ยวได้นะคะ
ครับ
คุณหมอก็จะให้ตรวจขยายม่านตานะคะพอขยายแล้วคุณหมอก็จะตรวจจอประสาทตามีเส้นเลือดงอกผิดปกตินะ มีการเลือดออกหรือน้ำรั่วนะคะซึ่ง อีกอย่างหนึ่งที่มีการตรวจพิเศษก็คือการสแกนจอตานะคะหรือเรียกว่า OCT ของจอประสาทตานะคะ
ครับโรคจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยสามารถที่จะเกิดขึ้นร่วมกับโรคของตาโรคอื่นๆได้ไหมครับคุณหมอ
เกิดขึ้นได้ค่ะเช่นบางคนอาจจะมีโรคร่วมอื่นเช่นต้อกระจกก็ได้ต้อหินก็ได้แต่โรคของจอประสาทตาอาจจะเกิดเดี่ยวๆก็ได้นะคะแต่ส่วนใหญ่คนไข้ที่อายุมากขึ้นเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์กับต้อกระจกก็คือเลนส์ขุ่นซึ่งอาจจะมีอาการตามัวแล้วก็มีภาวะของจอประสาทตาเสื่อมด้วยก็จะยิ่งทำให้คนไข้ตามัวไปใหญ่เลยค่ะ
ครับและในด้านของการป้องกันและก็ดูแลตัวเองครับในการป้องกันโรค จอประสาทตาเสื่อมครับจะทำได้ยังไงครับคุณหมอ
ค่ะโรคจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยนะคะก็ป้องกันได้ค่ะหนึ่งก็คือการใช้ชีวิตนะคะเช่นการไปทำ activity กลางแจ้งออกกลางแจ้งเนี่ยโดนแดดเราก็จะต้องป้องกันด้วยการใส่แว่นกันแดดนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิด จอประสาทตาเนี่ยโดนแสง UV มากเกินไปนะคะ2อาจจะกินอาหารพวกผักผลไม้ที่มีเบต้าแคโรทีนสูงนะคะลูเทอีนซีเอซันทีนที่คุณหมอได้กล่าวไปว่าอยู่ในกลุ่มเบอร์รี่ต่างๆนะคะ
ครับ
แล้วก็มีอยู่ในแครอทนะคะบรอกโคลีนะคะ หรือว่ากินบางคนก็บอกว่ากินพวก antioxidant บางอย่างนะคะกินพวกโอเมก้า 3 นะคะแล้วก็กินพวกวิตามินบางตัวเช่น E C นะคะหรือมีแร่ธาตุบางอย่างเช่นพวกใน zinc หรือ copper นะคะก็จะช่วยทำให้ บางคนเนี่ยชะลอการเป็นจอประสาทตาเสื่อม ค่ะ
แล้วในส่วนของโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตครับคนไข้เนี่ยสามารถใช้สิทธิ์ในการรักษาอะไรยังไงได้บ้างครับคุณหมอ
ก็สิทธินะคะในการรักษาก็คือ ของเราเนี่ยก็รับคนไข้ทุกคนนะคะที่มานะคะ จะมีทั้งสิทธิ์บัตรทองนะคะของอบจ.เองนะคะสามารถจะมาผ่าตัดต้อกระจกได้ฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะส่วนสิทธิข้าราชการเนี่ยได้ทั่วประเทศเลยนะคะสามารถมารับการรักษาได้ค่ะ
ครับ
หรือสิทธิประกันสังคมของโรงพยาบาลอบจ.เองนะคะก็ผ่าตัดรักษาฟรีเลยค่ะ
วันและเวลาทำการยังไงบ้างครับคุณหมอ
ก็เวลาทำการนะคะก็คือวันที่คุณหมอจะออกตรวจก็คือเป็นวันอังคารกับวันพฤหัสนะคะ ส่วนวันอื่นนะคะวันจันทร์กับวันพุธคุณหมอมีการผ่าตัดแล้วก็วันศุกร์มีการเลเซอร์คนไข้นะคะ
และนี่นะครับก็คือโรคจอประสาทตาเสื่อมนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าพื้นฐานแล้วมาจากอายุแต่ว่าทุกๆท่านก็อย่าชะล่าใจนะครับเพราะว่าพฤติกรรมเสี่ยงนั้นก็สามารถทำให้เกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมได้นั่นเองนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับและในครั้งหน้าเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับโรคอะไรนั้นอย่าลืมติดตามรายการ Healthy Tips ของเรานะครับและในวันนี้หมดเวลาลงไปแล้วผมณัฐวุฒิ ขันธพลผู้ดำเนินรายการแล้วก็คุณหมอบุตรดานะครับต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
คณะพยาบาลวิชาชีพและเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตร่วมออกหน่วยตรวจคัดกรองออกหน่วยตรวจคัดกรองโควิด -19 เชิงรุก RT-PCR SWAB เฟส 2 เมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2564 ณ บริเวณสวนศรีภูวนาถ ตำบลวิชิต คณะพยาบาลวิชาชีพและเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตร่วมออกหน่วยตรวจคัดกรองโควิด -19 เชิงรุกด้วยวิธีการทำ RT-PCR SWAB ตามโครงการภูเก็ตปลอดเชื้อปลอดโรคและปลอดภัยโดยตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงคลัสเตอร์โควิด -19 ให้กับประชาชนชุมชนทานทอง 5 ตำบลวิชิตจังหวัดภูเก็ตเพื่อการป้องกันและการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และเพิ่มความมั่นใจให้แก่ประชาชนจังหวัดภูเก็ตและนักท่องเที่ยวที่เข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่อีกด้วย
สวัสดีค่ะปิยพรโยธีผอ.กองสาธารณสุข อบจ.ภูเก็ตนะคะวันนี้เราก็มาออกหน่วยคัดกรองเชิงรุกที่พื้นที่ของเทศบาลตำบลวิชิตซึ่งมีเจ้าหน้าที่ของกองสาธารณสุขนะคะทั้งในส่วนของพยาบาลส่วนของไอทีมาดำเนินการเราก็ประสานงานกับสาธารณสุขจังหวัดเทศบาลตำบลวิชิตรพ.สต.ต่างๆนะคะที่ว่ามาช่วยกันในวันนี้ค่ะ เราก็มีคัดกรองคนมารับบริการวันนี้ก็คาดว่าประมาณ300คนค่ะปัญหาอุปสรรคไม่มีนะคะวันนี้ราบรื่นมากสถานที่ก็ มีความกว้างขวางแล้วก็มี เทศบาลตำบลวิชิตก็จัดเก้าอี้รองรับคนถ้าเกิดว่ามาพร้อมกันก็สามารถรองรับได้เยอะค่ะ
แต่ที่แน่วันนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์แล้วน้องๆต้องมาทำงานผอ.
ค่ะ ค่ะ
คิดยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ยังชื่นชมน้องอยู่ที่ว่าเขาเสียสละมาในวันหยุดนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ของส่วนอื่นเขาก็มาร่วมด้วยช่วยกันกันหมดนะคะ